อมเงินทอน
สองใบ
หลายหลาย
อมเงินทอนเด้
หลายปะนี่อมเงินทอน อมเงินทอนซะเลย
สองที่
นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับจำหน้าผมไว้แล้วเสียเด้อ
บ่มีเงินจริง
หกใบครับผม
บ่มีเงินติดตัวจักบาท บาทเดียวก็บ่มี
โอ้โหพี่ผมขอเหรียญเนี่ย
ค่อยมาแลกนะ
เอาได้ได้ได้
ค่อยมาแลก ผมไม่มีเหรียญ เหรียญผมไม่พอ
โน่นอีหล่ามาแล้ว จะได้ถ่ายรูปกับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผม
เบอร์อะไรนะ เบอร์อะไรพ่อ
พี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับ พี่น้องเบิ่งอีหล่าไกลๆนะครับผมก็ขออนุญาตเด้อ บ่เข้าไปใกล้อีหล่าปานใดนะครับ ความเป็นส่วนตัวกับน้อง โอ้ น่าฮักคือหยังครับ ใส่เสื้อสีม่วงนะครับ อีหล่าของเฮามื้อนี้พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งบรรยากาศมุมกว้างๆเอาเนาะพี่น้อง บรรยากาศมุมกว้างๆเอาเด้อพี่น้อง ตอนนี้พี่น้อง FC ก็มาต่อแถวถ่ายรูปนะครับกับอีหล่า เบิ่งมุมกว้างๆเอาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ สวัสดีครับพ่อท็อป มีเสื้อขายบ่มื้อนี้ เอ๊ะ เสื้อ ผมบ่เห็นเด้มื้อนี้ บ่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปถามพี่แองจี้ให้ดู เดี๋ยวถามพ่อ ครับ ได้ครับ กะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอาเสื้อมานะครับ เพราะว่ามื้อวานเบิดแล้ว ถ่ายใกล้ๆน้องก็ได้ อ๋อ เดี๋ยว เพราะว่าคน ไอ้ช่องใหญ่เพิ่นถ่ายน้องใกล้ๆอยู่นะครับ ก็อยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตถ่ายมุมกว้างนะครับผม เพราะว่าช่องใหญ่เพิ่นถ่ายอีหล่าอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ช่องพ่อเอกนะครับ ก็ถ่ายใกล้ๆนะครับ เสียดายครับ เสื้อรุ่นนี้งามแม่นครับ สวยครับผม เสื้อสวยมากเลยครับรุ่นนี้
จ้า วันนี้จะแบบคนรวย
เนี่ยพี่น้อง ผู้ติดตามมาแล้วครับ ปังๆ อยากได้สั่งนะครับ สั่งในเพจด้วยครับ ในเพจขายเสื้อก็ได้นะครับ หรือสั่งทักไปที่เฟซของพ่อเอกก็ได้นะครับผมพ่อเอกแม่หน่อย หรือเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับผมก็ได้ครับผม พี่น้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไปถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งกันอยู่ในนี่นะครับผม สวัสดีครับ
เราขึ้นแบบไม่มีใครเราสบายใจกว่าได้ถอย ไปนะ เขาแก่ยา นายก็
บ่มีทางเข้า
มุดอย่างเดียว
ไอ้บอกฮักกันแล้วรักความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเปลี่ คนต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอ้ายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา
แล้ว
ปาด
แม่น่ะ
คือใส่ส่งงามแท้
แม่ดูกี่
เอ๊ะ คือมากวนพ่อดีแต่เดี๋ยวนี้แม่
บอสโอ้
ฮะ
ใส่ส่งงามเลย
เอาบ่แฟน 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 เวทีรูปแบบใหม่นะจ๊ะ สิขอทำเจ้าเป็นแฟน
แล้วพี่วัด พี่วัดว่า
เอาบ่
เอาบ่แฟนสิเป็นไผ
เอาบ่เนี่ยผู้ใด
อยากได้บ่แฟน
อยากได้แล้วเนาะ
อยู่ข้างกำแพงกันนั่นสี่คนเมาว่าท่านลุกได้อยู่แล้ว
บ่ อยากได้ผู้นี้แหม
ผู้ใด
นี่
เอา
อยากได้ผู้นี้ นี่ นี่
วัดนี่นะ
อยากได้ผู้ไหนใหญ่ๆ นี่
โอ้
ผัว เอาเปิดไมค์ด่ากูเลยบัด
อยากได้ไผก็ว่า
อยากได้พี่วัดอยู่นะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอา เล่าผู้หน้าใหญ่ดี คือสิลูกได้ลูกหน้าใหญ่ดี
ก็มักจังซั่นดิ
บ่ บ่ ผู้นี้ดี